สองเขาของควายธนูดำสะบัดไปที่ร่างของผีโป่งข้างทางด้านหลังทันที เมื่อเห็นว่ามันกำลังลอยตัวกระโจนขึ้นไปบนต้นไม้ เสียงเขาแหลมเสียบทะลุร่างของมันดังอย่างน่าหวาดเสียว ผีโป่งข้างแผดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด เมื่อร่างของควายธนูดำทิ้งตัวลงสู่พื้นร่างของผีป่าที่ถูกเสียบติดอยู่ที่เขาแหลมก็ล่วงหล่นลงมาเช่นกัน จากนั้นควายธนูดำจึงสะบัดส่วนหัวอย่างแรง ร่างของผีโป่งข้างที่ถูกเสียบติดอยู่ที่เขา จึงถูกเหวี่ยงลอยกระเด็นไปกระแทกต้นไม้ใหญ่ จนคอและกระดูกของมันแตกหักร่างค่อยๆไหลโลดลงมากองอยู่ที่พื้น นอนคว่ำหน้าฟุบลงและแน่นิ่งไปในที่สุดแต่ในขณะที่ร่างใหญ่ของควายธนูกำลังหันล่าง เพื่อกลับไปช่วยเหลือควายธนูเผือกเล่นงานผีโป่งข้างที่หลงเหลือตัวสุดท้าย ทางด้านหลังของมันพลันปรากฏร่างเสือโคร่งลายพาดกรตัวหนึ่ง ที่กระโจนออกมาจากราวไพร ที่อยู่ห่างจากควายธนูดำเพียง2 วาเท่านั้น ร่างของเสือโคร่งมหากาฬ ที่กำลังลอยตัวอยู่กลางอากาศ มันอ้าปากแผดเสียงคำรามออกมาดังกึกก้องกัมปนาท พุ่งร่างใหญ่กระโจนตะครุบไปที่ลำคอของควายธนูดำอย่างรวดเร็ว สองตีนหน้าที่เต็มไปด้วยกรงเล็บที่แข็งแกร่ง ตะปบไปที่หลังของควายธนูดำ จากนั้นปากที่เต็มไปด้วยฟันแข็งแกร่งเรียงราย จึงกัดไปที่ลำคอทางด้านหลังอย่างถนัดถนีจมเคียว จนควายธนูดำต้องแผดเสียงร้องออกมาอย่างเจ็บปวด พยายามดิ้นรนหวังหลุดพ้นจากกรงเล็บและคมเขี้ยวของเสือร้าย จนทั้งควายธนูและเสือโคร่งล้มลงกับพื้นไปทั้งคู่แต่เสือโคร่งทมิฬ มันกลับไม่ยอมปลดปล่อยคมเขี้ยวออกจากลำคอของควายธนู แม้ร่างของมันจะถูกร่างใหญ่ของมหิงสาอาคมทับอยู่ครึ่งตัวแต่ยังขย้ำคมเขี้ยวหนักหน่วงยิ่งขึ้น จนควายธนูดำแผดเสียงร้องออกมาอยู่ตลอดเวลา แย่แล้วไอเสือสมิงมันปรากฏตัวออกมาแล้วพรานแสน รีบเตรียมกระสุนอาคมเร็ว พรานลบจับจ้องมองดูเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลา เขารีบร้องเตือนออกมา เพราะสถานการณ์เริ่มเลวร้ายคับขัน เมื่อเสือสมิงมันโผล่ออกมาเล่นงานควายธนูดำของตน พรานแสงเมื่อเห็นเสือสมิงร่างใหญ่ จึงประวันลนลานขึ้นมาอีกครั้ง เพราะตบะบารมีของพยัคฆ์เจ้าป่านั้น สะกดข่มจนเขามือสั่น กว่าจะผลัดเปลี่ยนกระสุนอาคมเสร็จสรรพก็ใช้เวลาอยู่นานพอสมควร พรานแสนขอกระสุนอาคมให้ข้าสักนัด พรานลบกล่าวออกมา แต่สายตายังจับจ้องไปที่สมรภูมิการต่อสู้ลมลัน ของเหล่าสัตว์อาถรรพ์อย่างตึงเครียด เมื่อรับกระสุนอาคมจากมือของพรานแสนแล้ว เขาจึงรีบบรรจุเข้าในรังเพลิงทันที จากนั้นจึงสอดปลายกระบอกปืนเล็งไปที่ร่างของเสือสมิง ตัวที่กำลังเล่นงานควายธนูดำทันควัน แต่ในขณะที่กำลังจะลั่นไกออกไปนั้น ทางราวป่าที่ไม่ห่างจากตำแหน่งของเสือโคร่งและควายธนูดำอยู่เท่าไหร่นักพลันปรากฏเสือโคร่งลายพาดกลอนอีกสองตัว ที่มีขนาดลำตัวที่ไล่เลี่ยกันพุ่งกระโจนออกมาจากราวไผ่อย่างดุดันเหี้ยมหาญ มันตัวหนึ่ง พุ่งร่างควบตะบึงมาที่เรือนอย่างเหิมเกริม ส่วนอีกตัวทะยานเข้าไปหาควายธนูเผือกที่ในเวลานี้กำลังใช้สองเขากระหน่ำทิ่มแทงร่างของผีโป่งข้างตัวสุดท้าย ที่นอนอยู่ที่พื้นอยู่ซ้ำไปมาอยู่หลายครั้ง จนค่อยๆแน่นิ่งสิ้นฤทธิ์ไปอีกตัว เมื่อมันวิ่งเข้ามาใกล้ จึงกระโจนร่างใหญ่เข้าหาควายธนูเผือกทันควัน พร้อมกับกรงเล็บที่ตวัดฟาดออกมาอย่างรวดเร็ว แต่ควายธนูเผือกที่เหลือบเห็นเสียก่อน จึงกระโดดหลบเลี่ยงถอยห่างออกไปอย่างเฉียดฉิว เมื่อจู่โจมผิดพลาด ร่างของเสือสมิงจึงถลำไปทางด้านหน้า ร่างใหญ่ของควายธนูเผือกจึงหมุนร่างกลับมาอย่างรวดเร็วสะบัดเขาแหลมแทงไปที่ลำตัวของสมิงร้ายอย่างดุดัน แต่กลับผิดพลาดเมื่อปลายแหลมพุ่งเฉียดลำตัวของเสือสมิงไปเพียงเล็กน้อย แต่ก็ยังอยู่ใต้ร่างของมัน ควายธนูจึงรีบยกส่วนหัวขึ้นสูงใช้เขาเหวี่ยงร่างของเสือสมิงมหาการ ให้ลอยกระเด็นถดถอยออกไป จากนั้น จึงควบวิ่งไปที่ลายเหลืองคาดดำที่กลิ้งเกลือกอยู่ที่พื้น หวังที่จะกระหน่ำทิ่มแทงเขาแหลมซ้ำอย่างดุดัน แต่เสือโคร่งร่างใหญ่กลับปราดเปรียวคล่องแคล่ว มันรีบพลิกร่างผุดลุกขึ้นมายืนอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังกระโจนหลบเหลี่ยมเขาแหลมออกไปทางด้านข้าง ครั้งนี้ ควายธนูเผือกจึงเป็นฝ่ายที่จู่โจมผิดพลาด จึงเปิดโอกาสให้เสือโคร่งสมิงเปิดฉากเล่นงานอีกครั้ง ทางด้านของเสือสมิงอีกตัว ที่วิ่งตรงมาที่เรือนมันวกอ้อมมาทางด้านหน้าบ้าน กระโจนเพ่นพรวดขึ้นไปยืนจังก้าอย่างอหังการ อยู่ที่นอกชั้นอย่างดุดัน จ้องมองเข้ามาภายในเรือน ที่พลานลบและพลานแสนหลบตัวซ่อนอยู่ภายใน แต่มันยังลังเลอยู่เล็กน้อย ที่จะบุกลุกคุกคามผ่านช่องประตูเข้าไปเล่นงานสองพลาน เพราะในเวลานี้ทั้งพลานลบและพลานแสน ต่างกำลังจ่อปลายกระบอกปืน เล็งมาที่ร่างของมันเป็นตำแหน่งเดียว เข้ามาสิวะไอเสือสมิงนรก มึงจะได้กินกระสุนอาคมของกูแน่มึงเข้ามามึงเข้ามาเลย พลานแสนที่หวาดกลัว จนแปลเปลี่ยนเป็นความคลั่งแค้นเขาตวาดออกมาเสียงสั่นพลา แม้แต่ปลายกระบอกปืน ที่เล็งไปที่ร่างของเสือสมิงยังสั่นไหวไปมา เสือสมิงลายพาดกลอน ส่งเสียงคลางขู่อยู่ในลำคอ มันค่อยๆขยับร่างเข้ามาทีละก้าว เพื่อคืบคลานเข้ามาภายในเรือนทีละน้อย จวบจนกระทั่ง ร่างใหญ่ของมันถลำผ่านช่องประตูเข้ามาครึ่งตัว ปืนในมือของพรานลบที่จับจ้องไปที่ร่างของมันอยู่ตลอดเวลา จึงแผดเสียงคำรามออกมาดังกึกก้อง หลังเสียงปืนจึงได้ยินเสียงแผดร้องคำรามของเสือสมิงลาย ที่กำลังคุกคามเข้ามาหาสองพลานอย่างประสงค์ร้าย เมื่อร่างใหญ่มหึมาของมัน ที่กำลังกระโจนร่างเข้ามาหาสองพลาน แต่กระสุนปืนในมือของพลานลบก็ลั่นออกไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ร่างใหญ่ของเสือสมิงที่ถูกกระสุนปืน เจาะเข้าที่กลางหน้าผากของมันอย่างแม่นยำ เมื่อสิ้นเสียงแผดร้องคำรามลั่นอย่างเจ็บปวด ร่างของพยัคฆ์อาถรรพ์จึงทรุดลงกับพื้น พร้อมๆกับลมหายใจสุดท้ายที่ถูกกระชากออกจากร่าง โดยที่ร่างของมันถลำผ่านช่องประตูมาได้เพียงครึ่งตัวเท่านั้น และเมื่อเสือสมิงมหากาฬสิ้นฤทธิ์ลง ร่างเสือลายพลาดกลอนของมัน จึงค่อยๆแปรเปลี่ยนรูปลักษณ์กลับกลายเป็นชายฉกรรจ์ผู้หนึ่ง ที่มีร่างกายสันทัดกำยำ นอนตายแทนร่างของเสือโคร่งอยู่ที่กลางช่องประตูนั่นเอง ข้าคิดว่าคนในหมู่บ้านแห่งนี้คงจะเป็นเสือสมิงกันทุกคนแน่ๆ พรานลบกล่าวออกมาเมื่อจ้องมองไปที่ซากศพของชายฉกรรจ์อย่างสมเพชอีกทั้งยังชำเลืองมองไปทางซากศพของชายชราที่กลายเป็นเสือสมิง และถูกพรานแสนฆ่าตายเป็นตัวแรก นอนทอดร่างอยู่บนนอกชานอย่างอเนจอนาถใจ
กระสุนอาคมของเราเหลืออยู่เพียง4 นัดเท่านั้น ยังไม่รู้ว่าจะเพียงพอที่จะจัดการกับพวกมันอีกนานแค่ไหน และยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า จำนวนเสือสมิงพวกนี้ มันมีกันอยู่มากน้อยเพียงใด หากกระสุนอาคมหมด พวกเราจะทำยังไงกันดีละพรานลบ
พรานแสนกล่าวออกมาอย่างหวั่นใจและกังวล แต่ก็ยื่นส่งกระสุนอาคมให้พรานลบอีกหนึ่งนัดพรานลบรีบบรรจุกระสุนอาคมเข้าไปในรังเพลิงอย่างรวดเร็ว แล้วจึงตอบกลับมาว่า อาจจะยันมันได้สักระยะหนึ่ง คาดว่าพวกมันคงจะนึกคันคามต่อกระสุนอาคมของพวกเราอยู่บ้าง เนื่องจากเห็นพวกพ้องของพวกมันตกตายด้วยกระสุนอาคมของพวกเรา คิดว่าคงจะไม่กล้าผีผามเข้ามาอย่างวู่วามอีกเป็นแน่ และอีกไม่นาน ฟ้าก็จะสางแล้ว ขอเพียงพวกเรายันมันเอาไว้จนถึงเช้า ก็จะหลบหนีออกจากหมู่บ้านกันทันที สิ้นประโยคของพรานลบ พรานแสนจึงถอนหายใจยาวออกมาอย่างหนักหน่วง กล่าวออกมาอย่างวิตกกังวลว่า
ข้าว่ามันจะไม่เป็นอย่างที่เอ็งพูดนะสิวะพรานลบ ไอเสือสมิงพวกนั้น มันก็ล่วงรู้เรื่องเวลาเป็นอย่างดี ว่าอีกไม่นานก็จะเช้าแล้ว ข้าคิดว่า มันน่าจะเร่งรัดเพื่อจัดการกับพวกเราให้ได้ ก่อนที่ฟ้าจะสางเสียมากกว่า ที่จะรอให้พวกเรารอจนตีนฟ้าเปิดแล้วหลบหนีไป
พรานลบชะงักนิ่งงันไปทันที เพราะที่พรานแสนกล่าวออกมาก็มีเหตุผลเช่นกัน แต่ในเวลานี้พวกตนตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบังคับให้ต้องรับมือ ให้อยู่รอดปลอดภัยไปจนกระทั่งฟ้าสาง จึงจะมีหนทางหลบหนีออกไปจากหมู่บ้านได้ เพราะหากจะหลบหนีออกไปในเวลาที่มืดทะมึนเช่นนี้ ก็ไม่ต่างไปจากการฆ่าตัวตายชัดๆ ทางด้านสมรภูมิการต่อสู้โลมลั่นของควายธนูดำ ที่กำลังเพลียงพล้ำถูกเสือสมิงกัดขย้ำที่ลำคออย่างดุดัน ควายธนูอาถรรพ์พยายามดิ้นรนเพื่อให้หลุดพ้นจากคมเขี้ยวมรณะ แม้เสือสมิงลายพาดกลอน จะถูกร่างใหญ่ตัวของมันทับเอาไว้ครึ่งตัว แต่เขี้ยวของมันที่กัดขย้ำไม่ยอมผ่อนคลายแม้แต่น้อย แม้จะได้ยินเสียงดังกรอบแกรบของกระดูกของเสือสมิงที่เริ่มหักยุบเพราะถูกน้ำหนักตัวที่มหึมาของควายธนูดำกดทับ ยิ่งควายธนูดำดิ้นรน แรงกดทับก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นทับทวี ไอเสือสมิงร้ายมันก็ทนทรหด ไม่ยอมอ้าปากส่งเสียงร้องให้เล็ดลอดออกมาแม้แต่น้อย กลับยิ่งเพิ่มแรงกัดฝังคมเขี้ยวหนักหน่วงยิ่งขึ้น จวบจนเวลาผ่านไปอีกเพียงชั่วครู่ จึงได้ยินเสียงกรอบดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เสือสมิงลายพลาดก่อน แผดเสียงร้องคำรามลั่นออกมาอย่างเจ็บปวด เพราะน้ำหนักของลำตัวที่มหึมาของควายธนูดำ ที่ดิ้นรนเพราะความเจ็บปวดอยู่ด้านบนร่างของมันนั้น หนักหน่วงรุนแรงเกินที่มันจะต้านรับได้อีกต่อไป กระดูกครึ่งท่อนล่างของมันถูกกดทับจนแตกหักต้องอาปากส่งเสียงร้องคำรามออกมาดังลั่นสนั่นราวไพร เมื่อเสือโคร่งสมิงลายพาดกลอนปล่อยคมเขี้ยว ออกจากลำคอของควายธนูดำ ควายธนูอาถรรพ์ของพรานลบ จึงยันล่างผุดลุกขึ้นมายืนอย่างเหี้ยมหาญ ที่ลำคอด้านหลังของมัน ถูกคมเขี้ยวกัดกระชากจนเป็นบาดแผลฉกรรจ์ เนื้อที่ถูกกัดกระชากหลุดหายไปแถบหนึ่งเกิดเป็นแผลฉกรรจ์จนเลือดหลั่งไหล ย้อมชโลมร่างดำทะมึนของมันเป็นสีแดงชาน เมื่อมันผุดลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง จึงก้มลงมองเสือสมิงมหากาฬ ที่ลอบจู่โจมทำร้ายมัน จนได้รับบาดเจ็บอย่างเดือดดาล จากนั้นสองเขาที่แหลมทรงพลังของมัน ก็สะบัดทิ่มแทงไปที่ลำตัวของสมิงลายพาดกลอน ที่นอนหอบหายใจเขมวอยู่ที่พื้นหลายครั้งอย่างเกรี้ยวกราด จนกระทั่งร่างของเสือสมิง ที่ถูกเขาแหลมกระหน่ำทิ่มแทงไม่ยั้งแทบจะแหลกเละกลายเป็นเศษชิ้นเนื้อกองหนึ่งเท่านั้น เมื่อร่างของเสือสมิงลายพาดกลอนสิ้นใจตาย ร่างที่แหลกเละของมันก็แปรเปลี่ยนเป็นซากเศษเนื้อของมนุษย์ที่แหลกเละกองหนึ่งเท่านั้น แต่ร่างของควายธนูดำ ยังไม่ทันที่จะผละออกห่างจากกองซากเศษเนื้อ ทางด้านหลังพลานปรากฏร่างของเสือโคร่งขนาดใหญ่อีกตัว ค่อยๆเคลื่อนตัวก้าวย่างออกมาจากแนวพงหญ้าอย่างเงียบกริบเมื่อมันเข้ามาจนใกล้ร่างของควายธนูดำ มันจึงกระโจนร่างลอยตัว ทะยานตรงเข้าเล่นงานควายธนูดำอย่างว่องไว แม้ควายธนูดำจะรู้สึกตัวว่าถูกลอบจู่โจม แต่ก็ไม่ทันท่วงทีเสียแล้ว เพราะกรงเล็บใหญ่โตของเสือสมิงร้ายลอบกัด ก็เหวี่ยงตะปบเข้าที่ส่วนหัวของควายธนูอย่างถนัดถนีหนักหน่วง เสียงควายธนูดำแผดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ที่ใบหน้าของมันเกิดร่องรอยบาดแผลฉกรรจ์เป็นรอยกรงเล็บหลายสาย ล่างส่วนเซถดถอยไปทางด้านข้างหลายก้าว และเมื่อเสือโคร่งอำมหิตกระโจนพุ่งตามติดมาอีกครั้ง พร้อมกรงเล็บในมือที่ฟาดไปที่ส่วนหัวอย่างซ้ำเติมตรงตำแหน่งเดิม ร่างของควายธนูดำ จึงล้มฟาดลงกับพื้นทันทีอย่างหนักหน่วง เมื่อควายธนูดำล้มฟาดลงกับพื้น เสือสมิงอาถรรพ์ก็ไม่ยอมปล่อยโอกาสให้หลุดลอย มันปลีเข้ามาประชิดพร้อมอ้าปากกว้างกัดขยำ ลงไปที่คอของควายธนูอย่างดุร้ายรุนแรง จนควายธนูดำแผดร้องครวญครางออกมาอย่างเจ็บปวดสิ้นเรี่ยวแรง จากนั้นมันจึงกระชากชิ้นเนื้อที่ลำคอของควายธนู จนขาดหลุดออกมาจากลำคออย่างดุดัน จนเลือดฉีดพุ่งออกมาทะลักทลาย ไอเสือร้ายมันคายก้อนเนื้อที่อยู่ในปากทิ้ง แล้วจึงตรงเข้าไปกัดเล่นงานอีกครั้งอย่างอำมหิต จนร่างของควายธนู ค่อยๆสิ้นเรี่ยวแรงเพราะความเจ็บปวด และสงบแน่นิ่งไปอย่างทรมาน เมื่อควายธนูดำสิ้นฤทธิ์ร่างของควายธนูอาถรรพ์ร่างใหญ่ราวกับกระทิงป่า จึงค่อยๆสลายหดลง กลับกลายเป็นหุ่นปั้นควายธนูที่ชำรุดตัวหนึ่ง ลอยกลับเข้าไปกระแทกฝาเรือน ตรงบริเวณที่พรานลบและพรานแสน ยืนจ้องมองเหตุการณ์อยู่ด้วยใจระทึก
ควายธนูดำของข้า ถูกเสือสมิงทำลายไปแล้ว พวกมันร้ายกาจจริงๆ
พลานลบแค่นเสียงออกมาอย่างข้างแค้นเดือดดาล ดวงตาฉาดฉายความโกรธเกรี้ยวออกมาอย่างดุดัน พลานแสนเมื่อเห็นดังนั้นจึงเสนอแนะออกไปว่า
ใช้กระสุนอาคมยิงมาเลยดีไหมพลานลบ ดูนั่น มันกำลังกูกันเข้าไปรุมเล่นงานควายธนูเผือกแล้ว
แต่พรานลบส่ายหน้าออกมาอย่างหนักใจและไม่เห็นด้วย กล่าวปฏิเสธออกมาว่า ระยะของพวกมันยังอยู่ห่างเกินไป ไม่มั่นใจว่าจะยิงถูกมันหรือเปล่า ข้าไม่อยากที่จะเสี่ยง เพราะกระสุนอาคมของพวกเรามีจำนวนจำกัด พรานแสนก็เห็นด้วยเช่นกัน แต่หากจะต้องมายืนดูควายธนูเผือกถูกฝูงเสือสมิงเล่นงานอย่างทารุณจนสิ้นฤทธิ์ไปอีกตัว นับเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยากลำบากเช่นกัน แต่ในระหว่างที่คนทั้งสอง กำลังจดจ่ออยู่กับสมรภูมิที่ลานข้างราวป่านั้น เสียงดังทึบหนักพลันดังขึ้น ทางด้านเรือนทางด้านหลังของคนทั้งสอง มันกลับเป็นร่างของเสือดำขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ที่กระโจนพุ่งร่างเข้ามาทางบานหน้าต่าง ทางฝาเรือนด้านตรงข้ามอย่างรวดเร็ว จากนั้น เมื่อร่างของมันตกกระทบพื้น จึงดีดร่างกระโจนเพ่นพรวดอีกครั้ง พุ่งร่างเข้ามาหาพลานลบกับพลานแสนทันทีอย่างรวดเร็วว่องไว จนเห็นปากที่อ้ากว้าง และฟันเรียงรายแข็งแกร่งจนเต็มปากอย่างถนัดชัดเจน ในช่วงเวลาที่คับขันฉุกละหุก พลานลบกับพลานแสนที่ยืนอยู่เคียงข้างกัน เมื่อได้ยินเสียงดังหนักหน่วงผิดปกติทางด้านหลัง จึงเหลียวหน้ากลับไปมองอย่างฉับไว และเมื่อเห็นเป็นร่างของเสือดำ ที่กำลังกระโจนลอยตัวเข้ามาประชิดอย่างมุ่งร้าย คนทั้งสองจึงรีบเหวี่ยงปืนลูกซองยาวในมือ ตวัดเพื่อจ่อปลายกระบอกปืนไปที่ร่างของเป้าหมาย แต่เนื่องจากคนทั้งสอง ยืนอยู่ใกล้จนไหล่แทบจะชนกัน ในจังหวะที่เหวี่ยงปืนออกไปอย่างฉุกละหุก ปลายกระบอกปืนจึงเหวี่ยงไปกระทบกันเอง จึงเสียจังหวะไปเล็กน้อย เปิดโอกาสให้เสือดำมหากาฬจู่โจมเข้ามาใกล้ และเหวี่ยงตีนฟาดมาจนใกล้จะถึงร่างอยู่ลอมล่อเมื่อสูญเสียโอกาสที่จะตวัดปืนกลับไปลั่นไกล และกรงเล็บของเสือดำก็ฟาดมาอย่างรวดเร็ว พรานลบจึงกระชากกระบอกปืนกลับมายกขวางเอาไว้ที่แผ่นอก และก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่กรงเล็บของเสือดำฟาดโครมมากระทบกลางกระบอกปืนอย่างหนักหน่วงถนัดถนีจนกระบอกปืนงอผิดรูปกลายเป็นปืนที่ชำรุดใช้งานไม่ได้ในทันที แต่แรงฟาดที่หนักหน่วงของเสือดำทมิฬ และร่างใหญ่ของมันที่พุ่งถลำเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ก็กระแทกจนร่างของพรานลบกระเด็นถดถอยไปทางด้านหลัง กระแทกเข้ากับฝาเรือนที่เป็นไม้ ที่ไม่ได้แข็งแรงแน่นหนานักจนฝาเรือนพังทลายไปทั้งแถบ ร่างของพรานลบกับเสือดำมหากาฬ จึงพลัดตกลงไปจากเรือนด้วยกันทั้งคู่และทางท้ายของลำตัวไอ้เสือดำ ยังเบี่ยงเบนฟาดร่างของพรานแสงที่ยืนอยู่ไม่ห่าง พลัดตกไปกระแทกอยู่ที่พื้นด้านล่างด้วยเช่นกัน เสียงของพรานลบและพรานแสนแข่นร้องออกมาอย่างเจ็บจุกโดยเฉพาะพรานลบที่ในเวลานี้ ร่างที่นอนหงายเหยียดยาวอยู่ที่พื้น มีร่างของเสือดำทมิฬใช้สองตีนหน้าเหยียบเอาไว้บนแผ่นอกอย่างอหังการ มันอ้าปากส่งเสียงคำรามลั่นออกมา จากนั้น จึงก้มลงมองไปที่ร่างของพรานลบอย่างอาฆาตมาตร้าย
โอ้ พพันแสน ช่วยข้าด้วย พันแสน ช่วยข้าด้วย
พลานลบคันเสียงร้องออกมาอย่างอึดอัดเพราะสองตีนหน้าของเสือดำมหากาฬ ที่เหยียบลงมาบนแผ่นอกอย่างหนักหน่วง และไอเสือดำมันก็กำลังอ้าปากพร้อมที่จะฝังคมเขี้ยวมาที่ร่างของเขาได้ตลอดเวลาพลานแสนที่ตกลงมากระแทกพื้นไม่ห่างกันนัก และเจ็บจุกจนแทบหายใจไม่ออกแต่เมื่อได้ยินเสียงแคนร้องครวญครางของพรานลบ จึงรีบตวัดปืนในมือ จ่อปลายกระบอกปืนไปที่ร่างของเสือดำทันทีอย่างรวดเร็ว เสียงปืนในมือของพรานแสนแผดดังกึกก้อง ร่างใหญ่ของเสือดำทมิฬสะดุ้งแรงอย่างเจ็บปวดเมื่อกระสุนอาคม พุ่งทะลวงกระแทกเข้าที่ลำคอของมันจนเกิดบาดแผลฉกรรจ์ เลือดสาดกระจายหลั่งไหลชโลมใบหน้าที่ถูกเหยียบเอาไว้จนชุ่มโชกแดงฉาน ร่างของเสือดำมหากาฬฟาดไปทางด้านข้าง พรานแสนจึงรีบผุดลุกขึ้น ไปดึงร่างของพรานลบให้ผุดลุกขึ้น เมื่อมองไปทางร่างของเสือดำ จึงเห็นมันดีดร่างม้วนตัวเป็นวงกว้าง ดิ้นรนทุรนทุรายอย่างเจ็บปวดอยู่พักใหญ่ ก่อนที่ร่างของมันจะแน่นิ่งไป และแปลเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นชายวัยกลางคน ที่นอนสิ้นใจตายเพราะบาดแผลฉกรรจ์ที่ลำคอพลานลบยืนตัวงอมือข้างหนึ่งกุมอยู่ที่แผ่นอกเพราะอาการเจ็บอึดอัดที่ทรวงอกเพราะถูกเสือดำเหยียบเมื่อครู่ หากร่างไม่ถูกพลานแสนประคองเอาไว้ คงล้มฟาดลงกับพื้นแน่นอน แต่เขาก็ยังฝืนใจกล่าวออกมาอย่างเป็นกังวลว่า
เอ็งปล่อยข้าเถอะวะพรานแสน ข้าไม่เป็นอะไรแล้ว ตอนนี้ปืนของข้าใช้งานไม่ได้แล้ว เอ็งรีบไปเอากระสุนอาคมออกจากปืนของข้าเถอะวะ
พรานแสนรับคำครั้งหนึ่ง แล้วจึงประคองร่างของพรานลบให้นั่งลงที่พื้น แล้วจึงไปเก็บปืนของพรานลบที่หักงอเพราะถูกตะปบรุนแรง เขาดึงเอากระสุนอาคมออกมาจากปืนของพรานลบบรรจุใส่ปืนของตนเองอย่างฉับไวและนั่นเท่ากับว่าในเวลานี้ กระสุนอาคมหลงเหลืออยู่อีกเพียง3 นัดเท่านั้น เมื่อพรานแสนหันกลับไปหาพรานลบที่นั่งอยู่ที่พื้น จึงเห็นว่าพรานลบกำลังคืบคลานไปที่ย่ามผ้าของตนที่ตกอยู่ที่พื้น หลวงเอามีดสั้นที่มีความยาวรวมด้ามจับราว2 คืบกว่าๆออกมาเล่มหนึ่ง เขากระชากมีดออกมาจากฝักไม้ ก่อนที่จะกล่าวออกมาเมื่อเห็นว่าพรานแสนเดินเข้ามาใกล้
ตอนนี้ ข้าเหลือเพียงมีดอาคมเล่มนี้เพียงเล่มเดียว ที่เอาไว้ใช้คุ้มครองตัวเอง เองเหลือกระสุนอีก3 นัด ขอให้ใช้อย่างระมัดระวัง1 นัดต่อเสือสมิง1 ตัวจำเอาไว้นะ
เมื่อเห็นพรานแสนพยักหน้ารับพรานลบจึงกล่าวออกมาอีกอย่างนึกขึ้นมาได้ว่า
อ๋อเอ็งเอาสายเสกไหมข้า หากคับขันข้าอาจจะช่วยเหลือเอ็งได้บ้าง
พรานแสนจึงรีบล้วงเอาห่อทรายเสกยื่นส่งให้พรานลบทันทีแต่เมื่อเห็นพรานลบยื่นมือออกไปรับทรายเสกเอาไว้แล้วพรานแสนที่จ้องมองไปทางราวไพร บริเวณด้านหลังของพรานลบจึงพบเห็นกับภาพที่น่าแตกตื่นตระหนกอีกประการ ที่ค่อยๆล่องลอยมาสูงระดับยอดไม้ มันเป็นดวงไฟสีเขียวเข้มมัวมนเป็นเพียงดวงไฟที่มีสันฐานค่อนข้างกลม มีขนาดราวผลมะพร้าวดวงไฟที่ล่องลอยอยู่กลางอากาศเป็นสีเขียวมน แต่ไม่มีรัศมีเปล่งประกายรอบดวง พวกมันมีอยู่ประมาณ 5-6 ดวง ที่กำลังพากันลอยออกมาจากราวไพร มุ่งตรงเข้ามาในอาณาเขตของหมู่บ้าน บริเวณที่พรานลบกับพรานแสนอยู่อย่างประสงค์ร้าย ดวงไฟสีเขียวเหล่านั้นทยอยเพิ่มจำนวนมากขึ้น จนเกือบ10 ดวง พวกมันล่องลอยวูบวับชวัดเฉวียนไปมาอย่างแช่มช้า แต่เต็มไปด้วยความลึกลับอย่างน่าพรั่นพรึง พรานแสนที่เหลือบมองเห็น เขาถึงกระเบิกตาโพลงอย่างตระหนก อาปากหลุดเสียงออกมาสั่นพลาว่า
พี่กระสือ
พรานลบที่เห็นท่าทางของพรานแสน จึงเหลียวมองไปตามทิศทางเดียวกัน เมื่อพบเห็นเหล่าดวงไฟประหลาดสีเขียวมนนับ10 ดวงเขาถึงกับหน้าถอดสีเช่นกัน แต่ก็หลุดปากกล่าวแย้งออกมาว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ผีกระสือ มันคือผีขโมดดง
ผีขโมดดงหรือ
พรานแสนร้องทวนคำออกมายังเหลือเชื่อ ตำนานเรื่องเล่าของผีป่าจำพวกหนึ่ง ที่คนเฒ่าคนแก่เคยเล่าให้ฟัง เขาก็เคยล่วงรู้มาเป็นอย่างดี ผีขโมดดงก็เป็นผีป่าประเภทหนึ่ง ที่มันจะกลายร่างเป็นดวงไฟ ล่องลอยเพื่อออกหากินยามค่ำคืน อาหารของพวกมันก็คือเลือดและสัตว์ต่างๆ ซึ่งพรานทั่วไปที่เคยเข้าป่า มักจะพบกับมันในป่าลึก เพราะพวกมันจะเป็นดวงไฟลอยเข้ามา และแอบดูดกินเลือดของพรานป่า หรือนักเดินทางที่นิ้วหัวแม่เท้า ดูดกินจนเลือดของเหยื่อหมดตัวจึงผละจากไป เมื่อฟ้าสาง เพื่อนร่วมทางก็จะพบเห็นร่างที่เป็นเหยื่อของผีขโมดดง สิ้นใจตายโดยไม่มีบาดแผล แต่ที่ผิดปกติก็คือ ร่างที่ซีดราวกับไม่หลงเหลือเลือดอยู่ในร่างสักหยด ในเวลานี้เหล่าดวงไฟขโมดดงสีเขียวหมุนนับสิบดวง พากันลอยเคลื่อนเข้ามาในลานโล่งรอบหมู่บ้านแล้ว และพากันลดต่ำลง คล้ายพร้อมที่จะลอยพุ่งเข้าจู่โจมส่องพรานได้ทุกขณะ
ทำยังไงกันดีพรานลบ พวกมันลอยเข้ามาใกล้พวกเราแล้ว
พรานแสนพยายามสะกดข่มความหวาดกลัวเอาไว้ แล้วจึงเอ่ยถามออกมาเสียงสั่น พรานลบที่พยุงร่างขึ้นมายืนหยัดอย่างทรหด เขารีบเก็บมีดอาคมเสียบไว้ในฝักไม้ จากนั้นจึงแกะห่อผ้าออก แล้วจึงกำทรายเสกเอาไว้ในมือจำนวนหนึ่ง สะกดกลั้นข่มความพุ่งพล่านเอาไว้ แล้วจึงกล่าวออกมาว่า
เอ็งใจเย็นๆเอาไว้พรานแสน เอ็งคอยจับตาดูไอ้พวกเสือสมิงเอาไว้ หากมันเข้ามาก็ให้ยิงมันทันที ส่วนพวกผีขโมดดงพวกนี้ ปล่อยให้ข้าจัดการกับมันเอง
พรานแสนพยักหน้ารับอย่างลนลานพรั่นพรึง แต่ก็ยังหลุดปากถามกลับไปอย่างลนลานอีกว่า
พวกเราจะรอดกันหรือเปล่าวะพรานลบ บอกตามตรง ข้ากลัวว่ะ
พรานลบกัดฟันแน่นเพื่อข่มกลั้นความเจ็บปวด จากอาการอึดอัดที่ถูกเสือดำเหยียบเมื่อครู่เอาไว้ ตอบกลับไปว่า
อีกไม่นานฟ้าก็จะสางแล้ว เอ็งไม่ต้องกลัว ขอเพียงพวกเราถ่วงเวลาเย็นมันเอาไว้ได้จนฟ้าสาง พวกเราก็จะปลอดภัยกันแล้ว
แม้จะกล่าวออกไปคล้ายปลอดโปร่งแต่ความจริงแล้วพรานลบก็ไม่มีความมั่นใจเช่นกัน ว่าจะผ่านพ้นช่วงเวลาสยดสยองเหล่านี้ไปได้หรือไม่ เพราะพวกผีขโมดดงนับสิบที่ลอยวนเวียนชวัดเฉวียนไปมา คอยจ้องหาโอกาสจะโฉบพุ่งลงมาจู่โจมอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังมีเสือสมิง ซึ่งยังไม่รู้จำนวนที่แน่ชัด ซ่อนตัวคอยลอบจู่โจมทำร้ายในคราพลั้งเผลอ แต่พวกตนนั้นมีอยู่เพียงแค่2 คน และหลงเหลือกระสุนอาคมเพียง3 นัด มีดอาคม และทรายเสกอยู่จำนวนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งสถานการณ์ในเวลานี้ นับว่าคับขันอันตรายยิ่งนัก หากสามารถรอดไปได้จนถึงฟ้าสาง ก็นับว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ที่เหลือเชื่อแล้ว โปรดติดตาม ตอนต่อไป ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ